Bismillah, Bismillah, Bismillah au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah.
หมายถึงหยุดชั่วคราว พัด คำว่าพัดคำที่สี่อ่านว่าพัดหมายถึงเหยื่อหรืออาหาร เป็นคำพ้องเสียง อ่านอ่านเหมือนกัน เขียนไม่เหมือนกัน มีความหมายไม่เหมือนกัน
อ่านว่ากรีหมายถึงกระดูกแหลมที่หัวกุ้ง กะรี อ่านว่ากะรีหมายถึงช้าง คำเหล่านี้เป็นคำพ้อง เป็นคำพ้องรูป เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงไม่เหมือนกัน และความหมายไม่เหมือนกัน ขอบคุณค่ะ